หนักแล้วรถมือสองราคาตกแล้วตกอีก ตกแล้วยังไม่พอยังจะตกลงไปอีกไฟแนนซ์ก็จัดยากลูกค้าที่เคยจัดได้ง่ายๆเกรดดีๆก็จัดไม่ผ่านรถไฟฟ้าก็เข้ามาตีตลาดแข่งส่วนรถป้ายแดงก็ลดราคาแข่งกันเดี๋ยวพามาดูวันนี้ว่ารถคันไหนลดราคาบ้างไปดูกันอย่าง Civic เอฟ ซี คันนี้ราคาปกติ หกแสนกว่าแต่ตอนนี้ราคาร่วงมาเหลือแค่สี่เก้าเก้าและคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยราคาร่วงยับอย่างคันนี้ปีที่แล้วขายอยู่ ห้าหกแสน ปีนี้ราคาร่วงลงมาเหลือแค่สามเก้าเก้าคิดดูขับเบนซ์แต่ผ่อนเท่า วีออสราคาร่วงหนักขนาดไหนอย่าง Accord Gen เก้า ปกติขายอยู่ เจ็ดแปด แสนตอนนี้ราคาเหลือแค่ หกแสนห้าหมื่น คิดเอาขับ Accord แต่ราคาเท่า Civic นี่ Almera ปกติขายอยู่ สี่แสน ตอนนี้ราคาเหลืออยู่แค่ สองเจ็ดเก้า ผ่อนอยู่แค่ สามพัน กว่าบาท สี่พัน คิดเอาราคาตกขนาดไหนแจ๊สราคาแข็งนักแข็งหนาป้ายแดงยกเลิกการผลิตไปแล้วเมื่อก่อน ห้าหก แสน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่น คิดเอาว่าราคาตกขนาดไหน ดีแม็กสี่ประตูเมื่อก่อนราคา ห้าหก แสน โอ้โหตอนนี้ราคาตกเหลือลงมา สี่แสนห้าหมื่น เมื่อก่อนผ่อนอยู่หมื่นกว่าบาทไม่เอากันตอนนี้ผ่อน แปดพัน ก็ไม่มาแต่ถ้าใครกังวลเรื่องการออกรถยนต์มือสองที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ของเรามีรับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำกอไม้แน่นอนหากตรวจพบเจอเอาค่าตกใจไปเลย หนึ่งแสน บาทใครสนใจทักหาเซลล์ลูกเกดได้เลยค่ะ